สวัสดีครับพี่น้องครับ ตอนนี้พาพี่น้องมาเฮ็ดเห็ดเฟืองในตะกร้านะครับเพาะเห็ดเฟืองในตะกร้า โดยจะมีเสื้อเห็ดนะครับก้อนเห็ดเฟืองมันออกไปเฮาก็มาขยำให้ละเอียดนะครับ บีออกให้ละเอียดผสมกับ ห้ำอ่อนนะครับ ผสมกับอาหารเสริม นะครับ ผสมกับอาหารเสริมแล้วก็ นวดให้เข้ากันนะครับผม นะนี่คือ อุปกรณ์เพิ่นนะครับ มีห้ามอ่อนมีอาหารเสริมมีขี้งัวนะครับ ตอนนี้ก็เทใส่กันแล้วครับ เทแล้วก็นวดนะฮะขยำขยำให้เข้ากันนะครับผม เมื่อเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับขยำเรียบร้อยเราก็เตรียมฟางเฮานะครับฟางเฮาแช่น้ำไว้นะครับ มาน้ำไว้จะคืนหนึ่งสองคืนนะครับฟาง นะครับเอาใส่ในตะกร้าเอาลงในตะกร้าเราก็เอา เชื้อเฮาที่เฮ็ดไว้นะครับโรยตามขอบตะกร้ามันออกไป เราเอาขี้งัวนะครับเอาขี้งัว ซึ่งเป็นฝุ่นของเขานั่นแหละนะครับโรยตามตะกร้านะครับผมเดี๋ยวให้พี่น้องไปเบิ่งครับวิธีการ เฮ็ดนะครับจากวิทยากรจากสำนักงานเกษตรอำเภอครับผมไปครับ
ใส่
ห้วยแต่ทั้งข้างนะครับ
ครับเนี่ยเห็ดเอาใส่ซะข้างๆเด้ออย่าเอาใส่ ยัดยัดจับที่ยัดยัดเนี่ยยานมันหล่น
เพราะว่ากลางนี่มันเกิดบ่ได้อยู่แล้ว
ครับเออยัดยัด
เพราะว่าเฮาสิทับ
ใส่ข้าง
บีบลงไปครับบีบลงไปเนาะ
หลายชั้น
บีบลงไปข้างๆ
อันนี้เป็นหยังครับนี่
อันนี้คือเชื้อเห็ดนี่ครับ
เชื้อเห็ดเนาะอ๋อเชื้อเห็ด
ครับผสมกับ
ผสมกับหัว
ห้ำกับห้ำ
กับห้ำอ่อน
หัวอาหารครับ
อ๋อนี่อันนี้ห้ำอ่อน
ครับ
นี่นะครับจะมี
บ่ได้มักครับบ่ได้มัก
ห้ำนะครับนะห้ำ
ห้ำครับห้ำอ่อน
อย่าใส่
อ่อนเนาะ
ห้ำอ่อนเลย
ขี้กล้วยเด้อใส่ขี้กล้วยเกิดเห็ดขี้
ครับผม
ครับครับ
กล้วยเด้อ
อันนี้เป็นเชื้อเห็ดครับนี่เชื้อเห็ด
ครับเชื้อเห็ด
ครับถึงเอามา
บ่ได้มักครับบ่ได้มัก
เฮ็ดละเอียดจังซี่
ครับ
อันนี้เป็น
อันนี้ขี้วัว
ขี้วัวนะครับข้วัวแห้ง
ครับผมี ครับขี้วัวแห้ง
วัวแห้ง นี่คือวัสดุการเฮ็ด
ครับ
บานี้ใส่ขี้งัวอีกครับสั้น
ใส่ขี้วัวอีก
สั้นที่สองเฮ็ดคือกันเด้อเฮ็ดคือกันเลย เฮ็ดคือกันห้อยห้อยขี้งัวใส่ ขี้งัวใส่หลายก็บ่ผิดดอกครับ ก็จะหลายคักหลายแต่ว่าก็บ่ผิด ครับมันก็เป็นอาหาร เอาหัวเชื้อยัดใส่
อ๋อเชื้อยัดใส่
ครับเฮายัดทั้งขางนี่ก็ได้นะยัดจังซี่กดลงกดลงนำ
ครับ
กดลง ใส่รอบ
ฟางนี่เป็นฟางแช่น้ำเนาะฟางแช่น้ำนะครับ
ครับฟางแช่น้ำ
ฟางแช่น้ำ
ครับเนี่ย
ไม่พอบาท
อันนี้คือชั้นที่สองเลยเด้นี่เฮาเฮ็ดอยู่4ชั้น
เนาะ เฮ็ดซีซั่น
ครับเฮ็ดอยู่ 4ชั้น
เอาใส่ฟางอีกครับผม
สนใจเด้อัน
ครับเออน่ะมันสิเต็มตะกร้าพอดี
แนวแฮงเจ้าของส่ำนี้
ครับเออนี่ละ
ครับผม
ยายอยากเฮ็ดเล่นอยู่เรือน
เฮ็ดได้ยาย
ได้เฮ็ดได้ครับไปต่อยอดได้แม่
เอายัดลงให้ยายเบิ่ง
เก็บกินจนค้านพุ่นละ
เอาแน่นปานนั้นบ่ครับ
ครับยัดลงโลดครับแน่นแน่นบ่ผิดครับมันสิเฮ็ดให้เกิดความร้อน
โอ้แน่นๆนะครับ
โอ้ย
ครับผม
อันนี้คืออันนี้เนี่ย
บังแม่บังแม่บังเออ
ครับ อืม
บ่ยัง
ครับ
มาเออเมืองนำ
เนี่ยคือเฮ็ดแบบนี้เลยค่อยๆเฮ็ดไปโห้ยบานเออโห้ยโห้ยโห้ย
นี่ครับนี่ครับ
โอ้มันก็เลยสิได้กินน่ะเนาะเฮ็ดคักปานนี้
คน
โอ้ได้กินครับได้กินได้กิน
ครับ โห้ยคน
เฮ็ดปีหนึงละว่าฝนมาหำเกิดเป็นนอคือบักตะกบนี่ตายหมดแปดแสบไปเบิดคอก
อืม
เจ็บบ่หรอ
มันก็จะมี
เอามันนั่นโตอยู่ทุ่งบาด
นี่แหละครับตะกร้านี่ครับพี่น้อง
เฮ็ดไว้อยู่นำบ้านบาดมันน่ะมาเอาบ่ทัน
อันนี้คือชั้น
โรย
ที่สาม
อืม
เฮาสิเฮ็ดสี่ชั้น
เฮ็ดสี่ชั้นนะครับ
โอ
แม่นครับ
เฮ็ดสี่ชั้นนะครับ
้จั่งซี้ตั่วซั้น
สี่ชั้น
การเฮ็ดเห็ด
งามออกมันสิได้ออกนำรูนี่นี่นำชั้นนี่
เกือบโอ๊ยมันก็แม่นล่ะเนาะ
ออกนำนี่
คือ
อ๋อ
ครับออกครับออกนำนี่
เห็ดนางรมน่ะเนาะ
อ๋อนำรูตะกร้านะครับเนาะ
แม่นครับมันสิออกนำรูตะกร้า
สาเหตุที่เขาบ่ใส่หัวเสือกกลางๆก็ญ้อนว่าเห็ดมันจะเกิดบ่ได้คือเก่า
แม่น
มันถูกทับไว้
มันสิออกได้แต่ทั้งข้างแต่ว่าสั้นสุดท้ายเราจังสิใส่
โอ้อันนี้ ได้ส่ำนี้แม่นบ่บาดนี้
ครับ
ครับบานชั้นสุดท้ายก็ใส่ขึ้นมา
อันนี้ก็เฮ็ดตะกร้าหนึ่ง
อันนี้เป็นชั้นที่
น้ำมันก็ได้
สองแล้วบ่หรือชั้นที่สามนี่ชั้นที่สามบ่
สามแล้วตั่ว
เฮ็ดสี่ชั้นครับ
ครับ
สี่ชั้น
ฮ้วย
สี่ชั้น
ในตะกร้า
เอาปานนั้นคือว่าสามชั้น
เราเฮ็ดหลายกว่าหั้นได้บ่ครับ
ได้ครับ
ได้
สี่ห้าชั้นก็ได้แล้วแต่เรามัก
โอ้ยสามชั้นพอแล้วส่ำนี้
อ๋อ
คันตะกร้าใหญ่ตะกร้าสูงเราก็เฮ็ดหลายชั้น
ครับ
เคยเฮ็ดตั้งแต่สมัยใดล่ะ
ครับ
โดนแล้วล่ะ โอ้อันนี้เป็นสองสามสี่บาดนี้
ขั้นสุดท้ายเฮาห้อยเต็มเลยเด้อครับเด้อ
ชั้นที่สี่
อ๋อสุดท้ายเราเตรียม
มันเบิดเฟืองแล้วข้านไปเอา
ปกติก็ใส่เต็มนั่นล่ะเฟืองมันน้อย
อืมอืม
เต็มพูนก็ได้
แม่น
ครับ
อืม
เฮ็ดง่ายๆครับเอาไปต่อยอดได้
อันคันแม่นเฮ็ดแนวอื่นยายบ่สนใจคักปานนั้นดอกนี่เฮ็
ครับ
นี่ครับเฮ็ด
ดอันนี้ยายสนใจ
คันเฮ็ดตะกร้าเดียวเรา
กินก็ได้
ญ้อไปไสก็สิได้แน่น
ก็เอาผ้าเอาพลาสติกคลุมอันเดียวมัด
ได้ครับได้
อืม
คันเราเฮ็ดสามอันก็เอาซุ้มคลุมเอาซุ้มงุ้ม
อ๋อเพิ่นเอาใส่กลางนะครับชั้นสุดท้ายนี่ใส่
แล้วก็
พลาสติก
กลาง
เอาอันนี้ปกแม่นอันนั้นสิเกิดดีกว่าแบบที่อีก
มุง ครอบเลย อัน
ครับ
ถุงยางอันอื่นได้บ่ล่ะบาดนี้สิซื้อเอาบ่ฮึ
ครับหาพลาสติกคลุมบ่ให้ลมมันเข้า
อืมเออที่ร้านเขาเจ้ามีดอกไป
มันสิเกิดความอบอ้าวข้างในนะครับ
ซื้อจัก 3 เม็ด4เม็ดก็พอดอกส่ำเราเฮ็ดนี่
แม่นครับ เนี่ยตัวนี้
พลาสติกถึงจะเป็นถุงยางก็ได้
ขอบคุณหลายๆหัวหน้า
นี่ครับเพิ่นเฮ็ด
นี่แหละครับแล้วคือด้านสุดท้ายนี่แล้วนี่
แบบ แล้วๆนะครับเป็นจั่งซี้
ครับ แล้วตรงนี้เฮาก็รดน้ำบัด รดน้ำคันให้ดีเอาน้ำหมักผสมกับ ไอ้ น้ำค้าง บ่ครับน้ำหมักผสมกับ จุลินทรีย์สังเคราะห์แสง
จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนี่มากคัก
ผสมกัน จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงที่ว่า เฮาไปตากแดดแต่ว่ามันเป็นสีแดงๆนะครับนั่นแหละผสมกับน้ำหมักชีวภาพเอามาหดนี่สิดีเลย มันจะให้เกิดดี
นี่ล่ะมันสิเกิดน้ำหูนี่ล่ะนี่น้ำหูตะกร้านี่
ครับ คันผู้ใดให้มันดอกง่ายนะเอายูเรียโรยจักหน่อยเด้อ
อันนี้เติมมันบ่นี่เติมบ่นี่เอาน้ำเชื้อเติมลงไป
ดอกง่ายขึ้นยูเรีย
แม่นครับมันสิเกิด
อ๋อใส่
บ่ต้องโรยหลาย
น้ำหูตะกร้านี่ล่ะ
น้ำโฮใส่น้ำโฮครับอ๋อ
เนี่ยตัวนี้คือเรียบร้อยเลยเด้นี่ครับ
ควรสิไว้จั่งใดครับบัดนี้
ครับแล้วก็รดน้ำก็ไปวางไว้ในที่ร่มนั่นล่ะ
บ่ให้มันตากแดดเนาะ
แม่น
ตัวนี้ผสมกับเสื้อถุง
ครับบาน
สุดท้ายก็คือเอาถุงมาคลุม
ก็สิให้แบ่งเป็นกลุ่มนี่บานเพราะว่าเตรียมของไว้ข้างหลังเนาะ
อันนี้คือวิธีการเฮ็ดครับ อันนี้น้ำเชื้อเห็ดนะครับน้ำเชื้อเห็ด
ครับหดเปียกเลย หดเปียกมันยุบลงเลย ครับ ครับแม่นหดเปียกแล้วก็จะเอาถุงพลาสติก ห่อไว้ 3 มื้อเด้อ3 มื้อ 3 มื้อมาเปิดออก คันมันน้ำมันหยดขึ้นหลายแบบหลายเต็มถุงพลาสติกหยดลงหลายนะ ก็บ่ต้องหดน้ำหลายก็ได้เพราะว่ามันหยดลงมามันก็สิตัดใยได้แล้ว คันเบิ่งมันเปียกๆคันใยบ่เป็นเส้นเป็นเส้นอยู่น่ะบ่เป็นหยัง ว่าคันมันหยดลงหน่อยครับก็เปิดออกหด
3 มื้อตัดใย
ครับ 3 คืนครับนั่นแหละ หดมากับปิดไว้คือเก่า ประมาณ10 มื้อ จังเปิดเก็บมันสิเริ่มออกครับคุ้มไว้จังซี่ก็ได้
อ๋อถุงคลุมครับถุงคลุม
ต้องหดน้ำก่อนเลยจังคุ้ม
หดน้ำก็จะคลุม
มันบ่ได้หรอกครับมันน้อย
ได้ถุงเดียวครับมันน้อย
น้อย
หดน้ำแล้วก็คุ้มไว้
หดน้ำแล้วก็คุ้มไว้ครับ
ประมาณจัก3-4มื้อนี่มันสิเกิดแต่ยินผู้มันเฮ็ดขายมันว่าแต่เก็บเที่ยเดียวมันอยากยุบบ่ เฮ็ดมันอยากยุบหั่น
มันยุบอยู่ครับคันเฮาบ่อัน ดูแลดี แม่น
มันเฮ็ดขายเพิ่นว่า
เฮาต้องเบิ่งว่าอย่าให้มันชื้นเกินไป ครับแล้วก็ปล่อยลมเขานำ
คันมืออาชีพเขาสิมีเครื่องวัดอุณหภูมิ
ถ้ามันชื้นเกินไปมันสิเน่าสิเปื่อย
พร้อมคันวัดอุณหภูมิคันวัดอุณหภูมิ
ครับ